ค่ะวันนี้ม่อยแจ้แม่จ้อยจะมาชวนทำเมนูคั่วกลิ้งหมูสับใส่สตอค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เรามาเริ่มปรุงกันเลยนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนค่ะ ใส่น้ำมันลงไป พอสมควรเลย จากนั้นก็เอาพริกแกงคั่วกลิ้งนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ค่อยๆบี้ คั่วพริก อ่า คั่วพริกแกงคั่วให้หอมนะคะ ไฟอ่อนๆค่ะ พอพริกแกงคั่วกลิ้งของเราเริ่มหอมนะคะ แม่จะเติมกะปิลงไปหน่อยนึงค่ะ ลงไปคั่วด้วยกันเลย จะได้หอม เพิ่มความหอมไปอีกนะคะ เราอย่าระวังอย่าให้พริก พริกแกงคั่วของเราไหม้นะคะ พอเริ่มหอมแล้วเราจะเติมน้ำ น้ำเปล่าลงไปค่ะ พริกแกงจะได้เข้าที่ค่ะ คนต่อไปเรื่อยๆให้พริกแกงหอมกว่านี้อีกนะคะ ถ้าน้ำแห้งก็เติมน้ำไปอีกค่ะ เร่งไฟขึ้นมาหน่อยนึงนะคะ ขั้นตอนนี้แม่จะปรุงแล้วนะคะ จะปรุงในขั้นตอนนี้เลยค่ะ ที่มันมีน้ำอยู่นะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำปลาลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ เพราะเราใส่กะปิไปแล้ว ใส่หมูบดลงไปค่ะ หมูบดที่แม่จะหมัก เอ่อ ซีอิ๊วขาวไปบ้างนิดหน่อยแล้วนะคะ เบาไฟอ่อนๆค่ะ ผัดไปจนกว่าจะแห้งค่ะ พอคั่วกลิ้งเริ่มแห้งเราก็จะใส่สตอลงไปนะคะ สตออันนี้แม่จะผ่าตรงกลางค่ะ เพื่อจะได้เอาไส้ตรงที่มันอยู่ตรงหัวออก แล้วก็จะได้ถ้ามีหนอนเราก็จะได้ไม่เอาด้วยนะคะ จะได้เอาหนอนออกค่ะ ผัดต่อไปจนกว่าสตอจะสุกนะคะ ตอนนี้กลิ่นหอมมากเลยค่ะ เริ่มแห้งแล้วด้วยนะคะ พอสตอเราเริ่มสุกแล้วเราก็ใส่พริกเพื่อความเผ็ดเข้าไปอีกนะคะ คนให้ทั่วเลยค่ะ สีสันนะ น่าทานมากเลยค่ะ ฝากเพื่อนๆ เอ่อ ที่ชมอยู่นะคะ ถ้าเกิดเห็นรูปโปรไฟล์แม่จ้อยขึ้น รบกวนช่วยกดติดตาม ถ้าชอบก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ค่ะ จากนั้นตามด้วยใบมะกรูดซอยเลยค่ะ คนให้เข้าที่ คนให้เข้ากันอีกหน่อยนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ หอมทั้งสตอพริกแกงแล้วก็ใบมะกรูดเลยนะคะ ตอนนี้ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คั่วกลิ้งหมูสับ ใส่สตอ ยังไงช่วยฝากกดติดตามและกดไลค์ให้แม่จ้อยด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ